ที่นี่คือ River Walk สองข้างแม่น้ำนะจะเป็นแบบถนนคนเดินนะ ถนนคนเดิน อันนี้ก็จะมีเรือ มีเรือแบบเรือโดยสาร เรือ เห็นบ่ มีเรือแบบเรือคาเฟ่ค่ะ พวกบาร์ คนก็ย่างไปตามถนนคนเดินนะ เดินไปเรื่อยๆ สองข้างทางก็จะมีพวกร้านอาหาร พวกอิหยังอยู่ข้างสองข้างทางอะ แบบบรรยากาศสุดยอดอะ มันจะมีเรือ เรือแบบคล้ายๆ ว่าพวกเรือเขาเหมา พวกเขากินเหล้ากินเบียร์ เป็นบาร์นะ บาร์เคลื่อนที่อยู่ในน้ำเลยอะ โคตรเลยอะ เห็นไหม เรือนั่งเล่นตามแม่น้ำ นี่ก็จะเป็นถนนคนเดิน ตอนเย็นๆ ก็จะมีคนมาหลายๆ เรือ สุดยอดเลย อยู่ที่ฟลอริดา แทมป้า ริเวอร์วอล์ก เขาเจ้าไปเรือ เรือโดย แทมป้า วอเตอร์แท็กซี่ อ๋อ อันนั้นมันเป็นเรือแท็กซี่เด้เนี่ย แบบคนเหมาไปอะนั่นน่ะ เจ้าเหมาล่องเรือปะ ตะม่วน ตะม่วน ข้างนี้ก็เป็นบาร์ เป็นเมืองที่แบบอากาศร้อนเหมือนเมืองไทยมากเลยค่ะ แบบเมืองไทยเลยค่ะที่นี่ เอาเมืองไทย สุดยอดอะ <laughs> อากาศโคตรร้อนเลย น่าสิบ่ 37 38 องศา สองข้าง อากาศดีมาก